โอ้สีสันสวยงามจังเลย
นั่งไหมครับ
เหลืองแดงเขียวเหลืองแดงเขียว
เอาสีแดงดีกว่าสีเสื้อเจมินจึ๊บ
อึ๊บอ่ะหมุนหมุน
นั่ง หมุน จับดีๆนะ โอ
โอ้้ โอ้ โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลยหลานเนี่ย
ตาย
ทราย รีบทรายเลยลูกโอ้เห็นทราย
เอา
จะออกยังไงล่ะ
โอ้ยังไงบ้านนี้ไปร่วมข้ามพี่
เอ้า เอ้าเราจะไปยังไงล่ะ เอ้า เอ้า
เอา
ระวังลื่น ปากนะลูกระวังนะ
อุ้ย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 
ลื่นนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลื่นนั่นน่ะ
มีประจำเลย
ยังไง จะไปจังได
ก็ขึ้นผิดทางนะลูก อุ้มออกมา
โอ้ย
แม่อุ้มก่อนแม่ออกมา
จะไปเล่นอะไร ไปเล่นนู้นไหม เล่นชิงช้า มาหมุนก็มี โอ้ย
บอลมาแล้วนี่ไปเล่นบอลไหม ไปเล่นบอลไปไปเล่นบอลไป บอลเล่นี่ ไปไหมโยน จุกเหรอ สวยกินน้ำก่อนออกมา
กินน้ำก่อนออกมาแล้วแบบวิ่งอยู่เป็นเสียงแบบกึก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 
เฮ้ย
ไป ไปแล้วไปปื้มวิ่งแล้วมาเร็วไปเล่นบอลแล้วไปเล่นบอลไปเล่นบอลไปเล่นบอล
แล้วเปิดเป็นอะไร เจมิน
ไปเล่นโยนห่วง ไปเล่นบอลแล้ว ถือไป
กี่โมงกันเนี่ย โอ้อีก10 นาที6 โมงเย็น เวลากำลังดีเลย นี่ก็เป็น จุดศูนย์กลางของหมู่บ้านเนาะมีทะเลสาบขนาดย่อมอยู่ตรงนี้ด้วยนะเป็นพื้นที่ส่วนกลาง นะครับเป็นพื้นที่ส่วนกลาง มีศาลามีม้าหินอ่อน มีสระว่ายน้ำมี สนามบาส ก็อาจจะไม่ใช่สนามแข่งขันจริงนะเพราะว่าทำเป็นลักษณะเป็นวงกลมแล้วก็ให้คนมาชูดบาสเต้นได้ออกกำลังกายนะ ก็ นี่ก็เป็นจุด ออกกำลังกายเด็กออกกำลังกายได้ผู้ใหญ่ก็ออกกำลังกายได้นะเนี่ย เพราะตรงนั้นก็มีเห็นไหม มีจักรยานปั่น อยู่กับที่เพื่อออกกำลังกายได้เห็นไหมฮะตรงนั้น แล้วก็ในเช้าวันเสาร์ ที่วันไหนที่ไม่ตรงกับวันพระ ใหญ่หรือว่าอะไรพวกนี้ ทางหมู่บ้านก็จะได้นิมนต์พระมาบิณฑบาตที่นี่ คนในหมู่บ้านนะพุทธศาสนิกชนก็มาทำบุญตักบาตรที่นี่มาใส่บาตรตอนเช้าที่นี่นะแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ ตรงกับวันพระใหญ่พอดีตรงกับวันมาฆบูชาก็พระ ชาวบ้านก็จะไปที่วัด นะ ส่วนพระที่นิมนต์มา จากวัดหนองแวงนะที่บึงแก่นนครเนี่ยตรงที่ พระมหาธาตุแก่นนครนะตรงนั้นนะวัดหนองแวงที่เป็น เจดีย์9ชั้นพระมหาธาตุแก่นนครดินบึงแก่นนครนะก็จะมาบิณฑบาตที่นี่ทุกเช้าวันเสาร์แต่ รู้สึกว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาตรงกับวันมาฆบูชาวันพระใหญ่ก็ ชาวบ้านก็ ไปทำบุญตักบาตร ที่วัด นะที่วัด ก็แล้วแต่ว่าจะไปวัดไหนก็แล้วแต่นะ พระ ก็ไม่ได้มาที่นี่ เขาจะว่าไม่ได้มานะเห็นแม่บอกว่าถ้ามีวันตรงวันพระใหญ่อย่างเงี้ยก็จะไม่ได้มา พระก็จะ อยู่ที่วัดนั่นแหละ เฮ้ เฮ้ อ่ะมา โอ้เอาขึ้นได้ไหมลูกเอาขึ้นได้ไหม เอาขึ้นได้ไหมครับ เอาขึ้นมาเล่นข้างบนกันมั้ยลูกมาเอาขึ้นมาเล่นข้างบนโอ้เก่งเก่งเก่งขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนคนขึ้นมาก่อน คนขึ้นมาบัดนี้เอาเตะ ตักแตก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  อุ้ย
เอ้าทำไมไม่ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายเร็วจัง
โอ้ย
ไปไหนแล้วลูกสไลเดอร์
โอ้เจอน้อง ไป <laughs> เล่นกับน้อง มีเพื่อนเล่น เนี่ย โอ้ลมเย็นดีจังเลย ลมเย็นดีจังเลยครับ ลมสวยสวยอยู่บ้านพี่น้อง ต้นไม้ร่มไม้ใหญ่นะฮะ ก็ ตรงนี้เมื่อก่อน ก็จะเป็น ร้านอาหารแล้วก็จะมีร้านค้าตรงนี้ ปัจจุบันนี้ มันมีคนมาเช่า ร้านแล้ว
นิ่ง ขึ้นรถเลยแล้ว
เป็นไง ห้าห้าห้า โอ้ อึ๊บ
ผู้หนึ่งขวบ3 เดือนผู้หนึ่ง2 ขวบ 2 เดือน
2 ปี 3 เออ
อันนี้2 ขวบแล้วบ่
2 ขวบ 3แล้วอะ
โอ้2 ขวบนะเอาเป็นพี่เป็นเอื้อยผู้นี้ที่เป็นเอื้อยบ่ผู้หญิงบ่นี่
ผู้หญิงผู้ชายค่ะ
เอาผู้ชายบ่อ๋ออันนี้2 ขวบกับ3 เดือน
2 ขวบกับ3 เดือน
โอ้อันนี้1 ขวบกับ4 เดือนเข้า5 เดือน
กันไปตั้งเป็นปี ตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่ ตัวอุจุอุตุโอ้ตัวใหญ่ว่าซั่น เป็นว่าตัวใหญ่ว่าซั่นพ่อใหญ่เราว่า ไม่ลูก
ไปเข้าขึ้นรถไปพวก
โอ้ย ผูกมาไม่ทันนะไม่เป็นไร
โอ้ไปหายาฟุกไป
ด้านนี้มาแล้วรถ อ๋อยางรอดได้บ่ลูกยางรอดได้ติ ด้วยความสามารถของเด็กตัวเล็ก ตอกแตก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  เอ้ายังไม่ไปอีก
เอา
อุ้ยทำไมมันแมงมันเยอะลูกแมงมันเยอะลูก แมงมันเยอะ
เดี๋ยวเข้าตา
แมงมันเยอะเดี๋ยวเขาตาแมงอะไรไม่รู้นี่แมงเนี่ย
แม่อุ้มไปดีกว่าเนาะ
มัน
เข้าตา
เห็น อุ้ยแมงเยอะนะตรงนี้แมงมันเยอะลูก ตรงนี้ไม่น่าเล่นแมงเยอะแมงเยอะ แมงเยอะไม่น่าเล่นลูกออกมา
แมงขาว
แมงก็ขาวมันเข้าตาเข้าปากกันนี่เข้าจมูก
ค่ะแมงเยอะแมงเยอะ
โอ้แมงเยอะแมงเยอะ โอ้ยกลับบ้านนี่ <laughs> โอ้ย ลม ออกแล้วครับผมขออนุญาต สูบเติมลมก่อน ดีนะที่เอาสูบมาด้วยนี่ เห็นไหม ผมว่ามัน ยังไม่ได้เปลี่ยนยางที โอเค <coughs> จะไปเปลี่ยนก็ไม่ได้เปลี่ยนทุกที โชคดีที่สูบมาด้วย ขออนุญาตนะครับผม สูบลมก่อน โอเคจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ วิวสวยๆ